สวัสดีครับ วันนี้ผม จะพา มาดัก แมลงกันนะครับ นี่ครับด้วยการปาด ขวดนะครับ ปาดขวดแล้วก็ ใส่ กากน้ำตาลผสมน้ำนะครับ ประมาณ น้ำ3ส่วนน้ำตาล1ส่วนนะครับ แล้วก็ปาดเป็นปากแบบนี้ครับแล้วก็เอามาผูกไว้เพื่อ ล่อแมลงผีเสื้อกลางคืนที่ จะเป็นหนอนในการ เจาะ ต้นทุเรียนนะครับ ล่อแมลง ผีเสื้อกลางคืนนะครับเป็น วิธีทางชีวภาพที่ปลอดภัยนะครับไม่เป็นสารพิษ เสร็จแล้วก็ผูกไว้แบบนี้ครับ นี่แน่ เสร็จแล้วครับ แมลงศัตรูพืช ในตอนกลางคืนก็จะบินมากินน้ำแล้วก็ตกลงไปนะครับ บิน